สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับครูแชมป์นะครับในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาทำแบบทดสอบหลังเรียนนะครับ เรื่องของแนวคิดการแก้ปัญหาด้วยเหตุผลเชิงตรรกะนะครับ ในกิจกรรมแรกนะครับ เป็นการให้เรียนนั้นวง วงกลมรอบ คำตอบที่ถูกต้องนะครับ ถ้าหากคนไหนที่ไม่ได้รับใบงานนะครับ ก็ให้นักเรียนเขียน เขียนข้อแล้วก็ เขียนคำตอบลงไป นะครับ เขียนสมมติข้อหนึ่งตอบกข้อสองตอบข้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลงในสมุดของนักเรียนให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนกิจกรรมที่สองนะครับ ก็จะมีให้นักเรียนพิจารณาภาพที่คุณครูกำหนดเอาไว้ให้นะครับ แล้วก็ตอบคำถาม ก็ให้นักเรียนดูภาพจากด้านบนนะครับ แล้วก็มาตอบคำถามด้านล่าง นะครับ ส่วนที่สองก็คือให้เรียนพิจารณาสถานการณ์ที่กำหนดเอาไว้ให้นะครับ แล้วก็ตอบคำถามเหมือนกันนะครับ ซึ่งครูจะมีสถานการณ์กำหนดเอาไว้ให้นะครับ แล้วก็ให้เรียนนำคำตอบเนี่ย มาเติมในนี้นะครับ ถ้าถ้าหากว่าใคร นะครับไม่ได้รับใบงานก็ให้เรียนเขียนเฉพาะ ในช่องสี่เหลี่ยมนี้กับในข้อนี้ก็พอนะครับ ไม่ต้องวาดรูปนะครับ อของครูแชมป์ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อันนี้เป็นกิจกรรม แบบทดสอบหลังเรียนนะครับเพื่อที่เราเรียนไปใน ที่ผ่านๆมาสัปดาห์ที่ผ่านๆมานั่นเองนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการทดสอบ ให้เรียนลองทำด้วยตนเองนะครับ ไม่ต้อง รอลอกเพื่อนหรือว่า ไม่ต้องถามผู้ปกครองนะครับ ลองทำด้วยตนเองดูนะครับ วันนี้ของครูแชมป์ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอสวัสดีครับ